สวัสดีค่ะ พบกับแคทอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้แคทด้วยนะคะ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดปลาง่ายๆนะคะ โดยใช้นี่ค่ะ ที่ขูดมะพร้าวนะคะ ซื้อมาจากไทยนะคะ ที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ขูดได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทำความสะอาดเกล็ดปลานะคะ ถอดเกล็ดปลาง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีขูดนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ง่ายกว่าการที่เราจะใช้ช้อนที่มันหางช้อนสั้นๆนะคะ ขูดอีกนะคะ ตัวนี้จะง่ายที่สุดเลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไวด้วยนะคะ จับ กระทัดรัดนะคะ ถนัดมือยิ่งกว่าช้อนนะคะ ช้อนจะลื่นนะคะ ถอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วนะคะ เมื่อถอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วเราก็จะนำกรรไกรมาตัดหัว ของปลานะคะ แล้วก็ตัดท้องปลานะคะ เพื่อที่จะนำ ไส้ปลาพุงปลาออกมานะคะ ปลาชนิดนี้จะมีก้างเล็กๆเยอะเหมือนปลาขาวที่เมืองไทยเรานะคะ เราก็จะมาแคทก็จะมาบั้งปลาแบบนี้นะคะ ให้มันถี่ๆนะคะ เพื่อที่ ก้างจะได้ไม่ปักคอเวลาเรา กินนะคะ เนี่ยค่ะ พอบั้งเสร็จแล้วก็นำปลาไปล้างให้สะอาดแล้วก็พักปลาไว้นะคะ ก่อนที่จะนำปลาไปหมัก นะคะ ปลาแต่ละตัวจะมีไข่เต็มท้องทุกตัวเลยนะคะ ถอดเกล็ดปลาบั้งปลาเสร็จแล้วก็จะแคทก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไปหมักเครื่องกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำปลามาหมักนะคะ โดยกระเทียมสับใส่ลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รสดีค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ขยำให้เข้ากันนะคะ จนเข้าเครื่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ แคทก็จะมาแนะนำวิธีการทอดปลาไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ ก็คือเมื่อที่เราหมักเครื่องเรียบร้อยแล้วก็นำปลานะคะ มาคลุกกับแป้งนะคะ จะเป็นแป้งโกกิสำหรับทอดกรอบหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แล้วก็สลัดแป้งออกนะคะ ให้ติดเนื้อปลาให้ได้บางที่สุดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำตั้งกระทะไฟร้อนปานกลางนะคะ ก็นำปลาลงไปทอดเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นนะคะ ปลาก็จะสีสวยแล้วก็กรอบด้วยนะคะ นี่นะคะนำปลามาคลุกแป้งให้ทั่วตัวแบบนี้นะคะ ก็สั่นแป้งออกนะคะ แล้วก็นำปลาลงทอดเลยค่ะ เราก็จะมากลับปลานะคะ กลับปลาก็ต่อเมื่อปลาต้องสุกเป็นข้างหนึ่งแล้วนะคะ ต้องรอให้สุกข้างหนึ่งก่อนให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมา กลับปลานะคะ กลับไปกลับมานะคะ ให้สีเหลืองสวยกำลังดีนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาขึ้นได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สุกข้างหนึ่งแล้วเราก็กลับเลยค่ะ เราก็กะเอานะคะว่าถ้าสุกแล้วเราก็ลองเช็คดูปลาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าการทอดปลาในลักษณะนี้นะคะ ไม่ใช่แค่น้ำมันไม่กระเด็นอย่างเดียวนะคะ หนังปลาก็จะไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ปลาก็จะทั้งสีสวยกรอบน่ารับประทานนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ